ตะลึงการเรียกขานผิดนะครับ ไม่ใช่พระแก้วมรกตแต่เป็นพระอมรกตนะครับ ศาสตราจารย์เกียรติคุณเจตนานาควัชระอดีตอธิบดีคณะอักษรศาสตร์ และก็อดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยศิลปากร ก็กรุณามาคอมเมนต์นะครับ เตือนความทรงจำที่หน้าเฟซนะครับ ว่าจริงๆแล้ว ดอกเตอร์วินัยพงศ์ศรีเพียรท่านได้เคยกล่าวถึงประเด็นนี้เอาไว้ ว่าพระแก้วมรกตชื่อที่แท้จริงแล้วก็คือพระแก้วอมรกตนะครับ สำหรับประเด็นสรุปนะครับ พระแก้วมรกตเราอาจจะเข้าใจผิดมาตลอด ว่าเป็นคำที่บอกว่าสร้างด้วยหินมรกตหรือว่าหินสีเขียว แต่ดอกเตอร์วินัยท่านได้ให้ความคิดเห็นไว้ว่า คำว่ามรกตในที่นี้เป็นการออกเสียงผิดพลาด ซึ่งทำให้คำเดิมกร่อนไป นามที่แท้จริงก็คือพระแก้วอมรกต ซึ่งแปลว่าเทวดาสรรสร้าง ตรงตามตำนานที่เล่าขานกันมา เมื่อพระคู่บ้านคู่เมืองเป็นสิ่งที่เทวดาสร้าง การที่กรุงรัตนโกสินทร์มีพระอินทร์เป็นเทพประจำเมือง ก็คงจะเป็นไปตามคติความเชื่อที่พ้องกัน สมแล้วที่เป็นอมรรัตนโกสินทร์ เนื้อหาที่ขยายความพระแก้วมรกต นามที่แท้จริงก็คือพระแก้วอมรกตนั้น มีเนื้อหาภายในหนังสือช่วงที่กล่าวถึงพระราชมรดก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ที่ระบุว่ามีตำนานเล่าเรื่องเก่าแก่มาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นอย่างน้อยนะครับ ก็เรื่องเล่าปรากฏใน อมรกต พุทธรูปนิทาน เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระพุทธรูปอมรกตนะครับ ที่พระเถระพม่านามว่าอริยวงศ์เป็นผู้แต่ง ในเรื่องนั้นนะครับก็ได้เล่าว่าพระมหานาคเสนนะครับ ต้องการสร้างพระพุทธรูปแก้วก็ร้อนไปถึงพระอินทร์ พระอินทร์และก็พระวิษณุกรรม ไปเอาแก้วมณีโชติที่กุมภัณฑ์ทั้งหลายรักษาอยู่ที่เขาเวบุบรรพต แต่กุมภัณฑ์บอกว่าแก้วดังกล่าวมีไว้สำหรับพระบรมมหาจักรพรรดิ จึงถวายแก้วมรกตแทน พระอินทร์สั่งให้พระวิษณุกรรมทรงสร้างพระพุทธรูปจากแก้วมรกตดังกล่าว เมื่อสร้างแล้วจึงได้นามว่าพระแก้วอมรกต หมายถึงพระแก้วอันเทวดาสร้าง เมื่อมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์ ความรู้เรื่องนี้ก็สูญหายไป แทนที่จะเรียกถูกต้องว่าพระแก้วอมรกต กลับเรียกว่าพระแก้วมรกตอย่างทุกวันนี้